สวัสดีทุกคนนะครับเพลงไก่จ๋าที่บรรเลง fingerstyle เนี่ย ผมชอบเอาเอาเพลงลูกทุ่งแบบนี้แหละครับมามาฝึกนะฮะมาฝึกหมายความว่าเอามาลองทำเป็น fingerstyle ในทางนิ้วนะครับต่างๆที่ที่เป็นสไตล์ของเราเนี่ยเพื่ออะไรผมชอบลูกเอื้อนนะฮะของทางเพลงลูกทุ่ง ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยร้องเพลงไม่เพราะโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งเนี่ยนะฮะ จะต้องมีลูกเอื้อนลูกคออย่างเงี้ย แต่นะครับถ้าเอามาใส่กีตาร์เข้าไปเนี่ย เราสามารถที่จะโอเคนะฮะไม่ไม่เกี่ยวกับเสียงไม่ได้เกี่ยวกับลูกคอของเราแล้วแต่มันเกี่ยวกับเทคนิคที่เราจะต้องใส่ลงไปเพื่อที่จะให้ได้ลูกคอเหมือนกับเสียงร้อง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นผมจะเล่นลูกนี้บ่อยนะ นะ ก็คือสไลด์ในสายสาม fret ที่สองไปสี่ก็คือโน้ต A ไป B มันใช้ได้หลายคอร์ดนะ มันมันใช้จาก E minor ไปหา A minor มันมันมันเชื่อมสองคอร์ดนี้ได้หรือ จากเอ่อ G ไปหา A minor คือทางคอร์ดมันจะมา C แล้วก็ E minor แล้วก็ A minor อย่างเงี้ยเนี่ยครับลักษณะอย่างเงี้ย E minor ก่อนจะไป A minor เนี่ย เนี่ย สไลด์ แล้วก็อีกลูกหนึ่งก็ ก็คือเป็นการตบสายเกี่ยวสายอย่างรวดเร็วนะครับ hammer on pull off แบบรวดเร็วต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าไม่ต่อเนื่องนี่เป็นประมาณนี้ ตบอย่างเดียวเกี่ยว แต่ตบกับเกี่ยวพร้อมกันเลย อ่าหรือว่าจะเกี่ยวก่อนให้ตบตบก่อนให้เกี่ยวนะครับมันจะมันจะเป็นการทำให้มีลูกคอ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ลูก ลูกเล่นในแนวนี้เข้าไปมันจะเป็นประมาณนี้ ก็คือเล่นแบบโน้ตตรงตัวมันแห้งๆไปเลย ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะแล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบบังเอิญเนี่ยที่เราคุยกันในคลิปนี้ก็คืออยากได้ลูกเอื้อนลูกคอของการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมาใส่ในกีตาร์ก็เลย จะต้องมีถ้าไม่มีก็จะเป็น อันนี้คือไม่ใส่ลูกเอื้อนนะ ใส่เข้าไปเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ตบสายไปแล้วนิ้วก้อยนะฮะตบสายเล่นเล่น C กับกับ D เนี่ยนะฮะหนึ่งกับสามนะฮะบนสายสอง เห็นไหมนี่ก็ตบไปแล้ว ลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเอื้อนเหมือนกัน เล่นโน้ต A กับ G บนสายเปิดสายสามนะครับ อย่างเงี้ย คือจะเล่นได้แบบนี้มันมันจะต้องแบบว่ามีความสัมพันธ์กันนะมือเนี่ย สังเกตว่ามือใหม่เนี่ยความยากของไอ้ลูกแนวๆเนี้ยลูกต่อเนื่องนะครับตบสายเกี่ยวสายต่อเนื่องก็คือ มือขวาไม่สัมพันธ์กันก็คือไปตะปบปุ๊บแล้วค่อยดีดอย่างเงี้ยบางทีมันก็เหลื่อมกัน มันก็จะบอดมันก็จังหวะมันก็จะป๊อกแป๊กแป๊กเสียไปนะมันจะต้องแบบว่ารู้จักจังหวะรอกันรู้จักจังหวะไหนที่จะต้องรีบจะต้องรอจะต้องช้ากว่า นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่า ประสบการณ์จะสอนเรา ดังนั้นนะครับเอาลูกเอื้อนนะฮะในเพลงไก่จ๋าเมโลดี้เพลงไก่จ๋านะไปลองก็คือลูกนี้แหละนะฮะ นะ ก็คือ A กับ G เนี่ย แล้วก็เอาอย่างนี้ลูกนี้ก็ได้ลูกอ่า B กับ C นี้ก็ได้ เราจะใช้นิ้วไหนในการเล่นเราสะดวกตอนที่เพราะว่าอย่าลืมว่าการเล่นลักษณะนี้นิ้วของเราไม่ต้องอยู่ในบนคอร์ด ดังนั้นจะไปเอานิ้วชี้แบบ เหมารวมเลย ถ้าฝึกแบบนี้ตอนเอาไปใช้งานเอาไปใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่การเล่นโซโล่ธรรมดาถ้าเล่นโซโล่ธรรมดาโดยที่ ไม่ต้องจับคอร์ดเนี่ยทำได้แต่ถ้านี่ต้องจับคอร์ดนั่นหมายความว่าเวลาจะเล่นบนฟอร์มอย่างเงี้ยคอร์ด G อย่างเงี้ยนิ้วไหนที่มันจะทำลูกนี้ได้ ก็คือจะต้องเป็นนิ้วกลาง เวลาเล่นคอร์ด C นะครับนิ้วไหนจะต้องทำลูกนี้ได้ ก็คือเป็นนิ้วชี้ ถ้าเกิดว่าไปเอานิ้วอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่าจะต้องคำนึงถึงตอน จับคอร์ดตอนที่มือซ้ายเนี่ยฮะอยู่ในฟอร์มคอร์ด เอาเป็นว่าลองให้มันผ่านตรงเนี้ย หรือลูกนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เอาแค่นี้ไปซิก่อนนะครับเอาไปลองดูคืออย่าไปฝึก กับเพลงนะในการฝึกลูกลูกเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยให้ฝึกเฉพาะตัวของมันไปเลยดีกว่าอาจจะเปิด metronome ก็ได้ติ๊กตอกตอกตอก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 อะไรเงี้ยให้มันมันเข้าซิก่อนเพราะว่า ถ้าเกิดอ๋อทำแบบนี้เหรอคอร์ดจาก E minor จะไป A minor เนี่ย แบบนี้เหรอไปใส่กับเพลงเลยนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่ายังไม่ได้มีความชำนิชำนาญดังนั้นไปฝึกแห้งๆก่อน อ่าเต็มที่ก็เปิด metronome เหมือนที่แสดงให้ดูเมื่อกี้ครับอ่าก็ พอคิดว่าโอเคคล่องตัวแล้วล่ะนะฮะแต่แต่ต้องอย่าอย่าลืมอย่างหนึ่งว่าต้องไปทำตอนอยู่บนคอร์ดได้จะดีฟอร์มนิ้วเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปจูนอีกไม่ใช่ว่าตอนฝึกฝึกแห้งๆมาอย่างนี้นะฮะแต่ตอนไปเล่นเนี่ยก็จะต้องเล่นบนฟอร์มคอร์ดนะในแนว fingerstyle นี่คือความยากของมัน นะครับอันนี้น่าจะเป็นการแนะแนวทางสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานมาแล้ว นะครับมือใหม่ฟังอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรวะ <laughs> แต่ถ้า ก็คือโอเคละนะครับเราคุยกันบางคลิปก็เอาแบบ step แรกๆ step แบบว่าเพิ่งเริ่มจริงๆ แต่ step นี้อาจจะแบบว่าโอเคนะมีมีประสบการณ์แล้วถึงจะดูเข้าใจนิดนึงเนาะอ่ะ